โอเคเติมน้ำมันอีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้เดินทางไปรับลูกสาวนะครับ ก็เดี๋ยวเติมน้ำมันแล้วก็เติมน้ำนะฮะน้ำครั้งที่แล้ว เปลี่ยนถังมาเป็นถัง ถังเดียว ด้านล่างไม่เจาะอะไรเลย <laughs> เพราะคราวก่อนเจาะด้านล่างแล้วก็เชื่อมติดถามว่าใช้ได้คือใช้ได้ครับประมาณปีกว่าๆแล้วก็มันซึมจากรูรั่ว นะเพราะซิลิโคนหมดอายุ พอหมดอายุปั๊บมันซึมมันซึมมันรั่ว ทำไงครับรั่ว ผมไม่ไม่อยากซิลิโคนต่อนะด้านล่างผมเลยเอาออกใหม่แล้วก็ ทำตัวใหม่ ใส่เป็นถังเดียวแล้วก็ เจาะเฉพาะด้านบนนะครับเจาะเฉพาะด้านบน ให้น้ำมัน <coughs> ไม่ต้องรั่วด้านล่างอะด้านล่างมันขังเลย แล้วมันมีปัญหาอยู่ที่ฝาปิดอย่างเดียวฝาปิดผมเลยซีลด้วยซิลิโคนแล้วอัดเข้าไปใหม่ เติมได้เป็นสี่สิบลิตรแล้วรอบนี้ เยอะอยู่นะสี่สิบลิตรอ่าเริ่มเต็มแล้ว เต็มแล้วเต็มแล้ว นี่ทางล้นน้ำอยู่ด้านบนฝั่งนี้นะฮะผมมันล้นเต็มที่ก่อน เปิดปั๊มด้านหลัง น้ำไหลไหม ออกมาแล้วครับนี่ ออกทางลูกปั๊มแล้ว โอ้ โอ้ น้ำไหลพุ่งไป ต้องออกล้นอย่างนี้ โอ้เชื่อสักหน่อยครับ วันนี้ก็มาเติมน้ำเสร็จเดี๋ยว เดินทางนะครับเดี๋ยวเดินทาง ว่ายังไงกัน วันนี้ผมมีไปอุดฟันหน่อยครับ ฟันที่อุดไว้ มันหลุดนะครับ มันมีเสื่อมสภาพด้วยนะฟันที่อุดไว้ก็คือมันมันหลุดแล้วก็ต้องไปอุดใหม่ เดี๋ยวนัดคิวไว้อยู่ประมาณแปดผมได้คิวที่สิบสามนะครับทำฟัน ใช้ประกันสังคมอยู่กับห้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะค่าทำฟัน เนี่ยซี่หน้า ซี่นี้ฮะ คือของเดิมมันสึกกร่อนมันมันแหว่งอะแหว่งตรงกลางแล้วก็เบี้ยวอยู่ ไม่ได้กระแทกอะไรนะแต่เหมือนกับเราแปรงฟันแล้วมันสึกเข้าไปอะนะครับก็อย่างน้อยๆก็ดูดีนิดนึง <laughs> นะครับผม คือฟันแหว่งแหว่งอยู่มันเป็นมันเป็นเหมือนกับรอยเราแปรงสีฟันแล้วมัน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 ล่องลึกลึกลงไปมากแล้วมันจะดูอ่าสีดำๆดูไม่ ดูไม่สวยนะฮะผมเลยอุดนะครับ มันแหว่งแหว่งอยู่ด้วยนะครับมันแหว่งเหมือนฟันมันบาง ยังหลายซี่ครับแต่ก็ทำไปเรื่อยๆประกันสังคมใช้ได้แค่ <laughs> สองครั้งเองต้องต้องจ่ายนอกครั้งหนึ่งก็ประมาณห้าหกร้อยบาทครั้งนี้ห้าร้อยเจ็ดสิบนะครับเพราะว่าเป็นโรงพยาบาลรัฐนะครับ ถามว่าทำดีไหมผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนะครับผมทำโรงพยาบาล ปะตองนะครับ ส่วนมากผมมาทำโรงพยาบาลปะตองนะครับอาคารลักชีวาเที่ยงแล้วฮะแวะกินก๋วยเตี๋ยวสักถ้วยก่อนรองท้อง ก็แค่ถ้วยเดียว นะครับขับรถไกลๆก็ลองท้องหน่อย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
แพงจังไม่ได้ผ่อนบ้านนะ ผ่อนบ้านยังว่าได้บ้าน อันนี้
แมวเหมียวคอจังเลย เงี้ยวเงี้ยว ได้กลิ่นอะไรวะ น่ากินมาก นะแล้วก็ของมีก็ขายของมี เนี่ยถ้วยรองท้อง ก็คืนนี้น่าที่ตั้งเป้าไว้ผมจะไปนอนที่เวียงสะนะครับ กำลังหาที่นอนแถวๆเวียงสะมันเป็น อะไรอะ เหมือนกับ ทานน้ำอะไรอย่างเดี๋ยวไปดูชื่อจริงๆอีกทีหนึ่งผมจำไม่ชื่อแค่ก็ได้ถึงเวียงสะเลยครับ อำเภอเวียงสะบ้านสองกับบ้านสอง ก็เป็นบ้านเรียกบ้านสองอะผมไม่แน่ใจว่าชื่อบ้านสองนะมันชื่อตำบลหรือว่า แต่ถ้าใครคนพื้นที่เขาจะเรียกว่าบ้านซองบ้านซอง <laughs> อำเภอเวียงสะครับ ไปตามจันจีแล้วก็ท่านนี่ฮะ บอกว่าไปอีกประมาณสามกิโลสี่กิโล เลี้ยวขวา อีกห้ากิโลหกกิโลถึงแล้วฮะ ชุมชน บ้านสวนกล้วย นะครับผมไม่รู้ว่าข้างในอ่ะจะมี อะไรตามเป้าหมายหรือเปล่า เดี๋ยวเขาเช็คนึงว่าเส้นทางเข้าไปทางเนี้ย ทางอยู่ใกล้ๆทางผ่านไป <laughs> อำเภอพิปูน มีน้ำแข็งใกล้ไหมครับ น้ำแข็งน้ำแข็ง ครับผม
ได้ครับ
ฮะ
เอากี่แบบ
สักห้าบาทสิบบาทก็ได้
แต่ได้ห้าบาทสิบบาท
สักห้าบาทก็ได้ห้าบาทตุ้งเล็กๆพอครับไม่ไม่เอา ลูกอะไรอันนี้ลูก ลูกละกำ อ่าลูกละกำไม่อยากกินด้วยครับผมอยากกิน ลูกละกำ ข้างในยังมีน้ำใช่ไหมล่ะตอนนี้ ตัวแห้งมันแหละ
ยังผมมี
อย่างพอมีนะ
แต่เขาเล่นน้ำคน
เข้าเข้าไปดูหน่อย ยังไม่เคยมา
คนเยอะในช่วงงาน
แต่คนเยอะใช่ไหม
ถ้ามาช่วงสงกรานต์คนเยอะ
ถ้ามาตอนสงกรานต์ขึ้นไปไม่ได้รถติด
รถติด
รถติดเลยเหรอ
ครับช่วงสงกรานต์
ข้างบน
ตอนนี้น่าจะกลับกันหมดแล้วมั้ง
ตอนนี้
ไม่เหลือน้อยเลยใช่ไหม
การมีมีส่วนมากก็เป็นคนในพื้นที่ที่ที่ตรงนี้
ครับ อย่างดีอย่างดีไปกันต่อเห็นว่ายังมีน้ำพอเล่นอยู่นะเขาบอก ตอนช่วงของการ คนเยอะ ลองไป ผมไปดูก่อนว่าพื้นที่มันพอที่จะเล่นน้ำ พอที่จะ ผมตั้งใจจะเล่นน้ำแล้วนะครับแล้วก็พอที่จะ ซื้อน้ำแข็งด้วยแล้วก็เนี่ย ชุมชนชาวบ้านเนี่ยผ่านเลยครับ พอที่จะเอ่อเขาเรียกไง แอบนอนได้ไหม <laughs> มันดูกับพื้นที่ครับเพราะว่าพื้นที่บางพื้นที่ นอนไม่ได้ มัน สุ่มเสี่ยง พื้นที่บางพื้นที่นอนได้พื้นที่บางพื้นที่นอนไม่ได้ครับสุ่มเสี่ยง หาที่นอน <laughs> ซื้อน้ำแข็งมาแล้วครับซื้อลูกละกำนะอุดหนุน สินค้าพื้นบ้าน นะครับซื้อน้ำแข็งห้าบาทลูกละกำยี่สิบ ฟินไปดิครับท่าน เวลาไปเที่ยวถ้าเกิดว่าเคยไปแล้วไกด์ไลน์แล้วจำทางได้นิดหน่อยแล้วคราวนี้มันไปง่ายสำหรับครั้งต่อไปเวลาถ้ามันสวยงามจริงๆเราก็เออ พาเพื่อนๆไปแบบวังไทรผมถือว่า นะครับครั้งที่แล้วผมที่ลานตะกาวังไทรผมถือว่าดี นั่นในจุดหนึ่งเลย มัน มันกว้างๆดีแต่คนเยอะก็โอเคเลย ดูดิ มันเหมือนกับว่าเห็นไหม ร้านของจำมีขายห่วงยางเลยอะหมายความว่ามีคนมาเล่นกันเยอะครับข้างบนเนี่ย ไม่นั้นเขาไม่ขายห่วงยางขนาดนี้หรอก คือ ขายห่วงยางเพื่อให้คนไปเล่นน้ำอ่ะ <laughs> หมายความว่าต้องมีคนมาเล่นกันเยอะๆในช่วงฤดูกาลฤดูกาลอะไรประมาณเนี้ย นี่ฮะปักหมุดไว้อยู่แถวๆนี้ นี่เหรอ ลงไปได้ใช่ไหมเนี่ยท่าน้ำวังหิน เชี่ยเชี่ยเชี่ย อ๋อ ต้องไปพิสูจน์ให้เห็น มีลานจอดรถอยู่ครับ พุทธพุทธ ผมอยากดูว่าอยู่ไหน น่าจะต้องจอดรถในนี้หรือเปล่า เดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อน บ้านสวนกล้วยชุมชนท่องเที่ยวครับ มันเป็นชุมชนท่องเที่ยวบ้านสวนกล้วยโอท็อปนะ เดี๋ยวลอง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 เข้าไปจอดดูก่อน เพราะข้างนอกผมไม่รู้มันจอดได้หรือเปล่า แต่ข้างในเนี่ยสามารถเข้าไปจอดได้ เนี่ยมีรถมาจอดอยู่เยอะอยู่ โอเค ดีแล้วรถน้อยละ <laughs> เดี๋ยวหาที่จอดก่อนครับเพราะว่ามัน รู้สึกว่า จะค่อนข้างที่จะ อ่าเป็น ยังไงบอกไม่ถูกเหมือนกัน เดี๋ยวขอไปดูพื้นที่นิดนึง นะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นยังไง อ๋อเป็นท่าน้ำ เป็นท่าน้ำเป็นท่าน้ำ รถน้อยแล้วครับผมขอ ดูเอเรียก่อน นะครับ มันชื่อท่าน้ำวังหินบ้านสวนกล้วยนะฮะโอเคมีป้ายออกมาชัดเจนนะครับอ่ามันลงมาแล้วก็มีสวนสวนปาล์มอยู่เนี้ยเป็นเป็นเหมือนกับชุมชนดูแลแล้วก็ รถสามารถขับวนไปรอบๆได้เนี่ยผมตึงถึง ถามว่านอนได้ไหม นอนได้นะครับสวนปาล์มท่าน้ำวังหินอยู่บ้านสวนกล้วย นะครับบ้านสวนกล้วยนี่เลย ว้าว น้ำใสดีครับผม ใสมากเลยล่ะ ใช้ได้เลย แล้วเหมือนกับ มีแอ่งน้ำแล้วก็ไล่ขึ้นไป ยาวๆถึงข้างบนข้างบนตรงนี้สามารถที่จอดรถได้ นำรถมาจอดได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ เหมาะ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 เดี๋ยวขอเดินสำรวจทั่วๆกันถ่ายบรรยากาศเพียบเลยไม่ต้องห่วงว่าไม่มีของกินนะ ไม่ของกินเพียบครับ มาไม่อดแน่มีน้ำมีพวกไส้กรอกอะไรขายอยู่ ขอสัมผัสน้ำก่อน <laughs> โอ้น้ำมันไม่ได้เย็นนะครับ แต่น้ำใสอยู่ มีปลาไม่ได้เย็นแบบน้ำตก เหมือนน้ำโดนขังอยู่ เดี๋ยวเขาถ่ายบรรยากาศร้านค้าเพียบครับ ส้มตำอะไรต่างๆน้ำอาหาร เนี่ยบางที่ก็มีอาหารเยอะบางที่ก็ไม่มีอาหารนี่ฮะลงมาจากซอยนี้เมื่อกี้ แล้วก็สามารถขับรถวนไปทางนี้ทางนี้ได้ มีอาหารเพียบครับ ท่าน้ำวังหิน มันเป็นเหมือน ผมว่าทางเข้าหมู่บ้านนะ ใช่เลย ทางเข้าหมู่บ้านครับ จะจอดรถฝั่งนี้ก็ได้ ฝั่งโน้นก็ได้ เหมือนฝายชะลอน้ำนะ ตรงนี้ทำเหมือนฝายชะลอน้ำครับ ผมว่าช่วงหน้าน้ำเยอะๆเจ็ม หน้าร้อนคลายร้อนได้ครับผม อ่าเป็นฝายน้ำล้นน่ะแล้วก็น้ำก็ไหลออก ที่จอดรถก็น่าจะมีอยู่ฝั่งโน้นนะที่เป็นฝั่งของ สวนปาล์ม มาถึงก็ เลี้ยวซ้ายนะครับเข้ามาเลี้ยวซ้าย แล้วก็ มาเลี้ยวขวาเข้าสวนปาล์มตรงนู้นน่าจะเพื่อนยากผมจอดอยู่ฝั่งโน้น โอเค น้ำตรงนี้พอได้อาบอยู่นะครับพอได้อาบอยู่ มีห่วงยางแล้วก็อาบได้ ขึ้นข้างบนก็เหมือนนั่งกินข้าวห่อแล้วก็เป็นแอ่งน้ำเล็กๆส่วนมากแอ่งน้ำใหญ่จะอยู่ตรงนี้ มีของขายเยอะนะครับของขายเยอะ เดี๋ยวซื้อไส้กรอกไว้ไว้สักหน่อย นะครับติดติดติดไว้ ไอ้นี่มันไส้กรอกไอ้นี่ลูกชิ้นอะไรกันเนี่ย
ลูกชิ้นเอ็นเนื้อค่ะ
เป็นเนื้อไม้เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาทค่ะ อันนี้เอ็นเนื้ออันนี้เอ็นไก่ค่ะ
เอา ย่างละอัน
ได้ค่ะ โอเค
เดี๋ยวซื้อไส้กรอกไว้ด้วยนะเดี๋ยวซื้อลูกชิ้นไว้ไว้ไว้กินตอน หลังจากเล่นน้ำเสร็จนะครับขึ้นข้างบน เดี๋ยวดูก่อนว่าจะไปไหนต่อ นี่หน้าน้ำหน้าน้ำน้ำน่าจะเยอะกว่านี้ใช่ไหม
น้ำเยอะนี่ค่ะ แต่ถ้าหน้าน้ำเนี่ยแม่ค้าเขาจะไม่ค่อยได้ขายกันแล้วค่ะ
น้ำเยอะ
ค่ะ
อ๋อ น้ำเยอะค่ายไม่ได้แบบนั้นเลย
พอฝนมันตกอะค่ะ บางทีก็ก็ไม่ค่อยได้ขายกันค่ะ ส่วนมากจะทำเฉพาะหน้าแล้ง
อ๋อหน้าแรง
ขอบคุณค่ะ
ผม
น้องเอาไว้เลยครับ
ได้แล้วไส้กรอกเดี๋ยวไว้กิน ผมมียำอยู่แล้วนะเลยไม่ได้ซื้อเพิ่ม เก็บแล้วก็แช่น้ำดิครับท่าน ว้าว ยอมเดินลงไปข้างล่างอ่ะ ลุย <laughs> ใช้ได้อยู่ แต่น้ำไม่ได้เย็นจัดนะแต่ พอแช่น้ำเสร็จว้าว ฮัลโหล อืม นี่ผมอาบน้ำเย็นนะ บอกเพื่อนๆตอนนี้เวลาประมาณสี่โมงนิดๆนะครับสี่โมงนิดๆแดดยังอยู่ประมาณขนาดนี้ถามว่า เมฆฝน บังใช่ไหมใช่ เดี๋ยวผมลองไปลุยข้างล่างนิดนึง ส่วนมากคนพื้นที่หรือว่าผมเรียกว่าคน น้ำไหลอยู่นะแต่น้อย เมื่อกี้ถามแม่ค้าก็แม่ค้าบอกว่า เขาเล่นกันช่วงหน้าแล้งมากกว่านะครับหน้าฝนน้ำมันอาจจะแรงหรือมันจะขุ่นเขาอาจจะทำงานแต่ก็มี อะไรอะ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้าง แต่ตอนนี้เหมือนกับว่าเราเห็นเป็นนักท่องเที่ยวเขตชุมชน ผมก็ถือมีแอ่งมีแอ่งอยู่หลายแอ่งนะสำหรับการแช่น้ำ ปลาที่เห็น นี่ข้อดีของรองเท้า <laughs> นี่ฮะข้างล่างมันจะเป็นทรายและเป็นหินประมาณนี้ ถ้าไม่ได้ใส่รองเท้าเวลาเดิน ผมแนะนำนะครับ ผมขายรองเท้าไปแล้ว ขายรองเท้าให้เขา รองเท้าสไตล์นี้เวลาเดินในน้ำมันจะสบายเท้า นะสบายเท้า เนี่ยติดหิน เหยียบหินก็ดีแล้วก็ไม่เจ็บเท้านะครับ มันบล็อกไว้เลยมีทรายก็เล็กๆเข้าไปในเท้าแต่ก็ไม่มีปัญหาไงท่าน นะกันลื่นด้วย แล้วโอเคด้วย นี่กระโดดลงน้ำในแต่ละที่ น้ำไม่เอ่งเยอะนะ พอได้คลายร้อนนะแต่ถ้า ให้น้ำมากกว่านี้หน่อยผมว่ามาตอนช่วงที่มีน้ำเยอะเยอะกว่านี้นิดนึง ผมว่าสุด แต่ถือว่ามีน้ำ <laughs> น้ำใสอยู่นะครับใส แต่มันไม่เย็นนะผมบอกก่อน แต่ใสอยู่ ข้างล่างมีหินค่อนข้างเยอะ หินค่อนข้างเยอะหินเล็กหินใหญ่ มันเป็นพื้นทรายนะครับ คล้ายๆฝั่งของพังงาที่เป็นน้ำตกวังเคียงคู่นะ แล้วก็ พื้นเนี่ย มีหินเยอะ ทรายเยอะ ถ้าเดินเท้าเปล่าผมว่าต้องระวังเรื่องเหยียบหินเหยียบทราย มันค่อนข้างจะเจ็บเลยนะ ผมเลยแนะนำว่าใครใส่รองเท้าแบบรองเท้ายางแบบผมเนี่ยหุ้มส้นเนี่ย ผ่านครับ เดินสะดวกไม่เจ็บเท้า ระดับน้ำความลึก นี่ไล่มาตรงนี้อยู่ที่ ลึกอยู่นะฮะเนี่ย ครับ ระดับตัวเอวนะ ดีมากตรงที่ก้านตรงนี้น้ำ น้ำลึกอยู่นะตรงนี้ลองระวังเด็กว่ายน้ำไม่เป็นหน่อย เนี่ยตอนร้านค้า เนี่ย ลากหน้าออกนะ ว่าทำไมเขา ห่วงยาง ชิว อ่ามีการเอาหินมากองไว้ตรงกลางเพื่อ ให้ ถ่ายรูปได้ประมาณนี้ แต่พอแช่น้ำ <laughs> ลมพัดเริ่มเย็นนะช่วงเย็นๆแดดมันตกแล้วไง แดดบังเมฆบังต้นไม้แล้วตอนนี้ประมาณสี่โมงห้าโมง ผมว่าถ้ามันเล่นให้น่าหน่อยสักสามโมง แดดร้อนๆเล่นน้ำก็อีก ปลาก็จะเป็นปลาเล็กๆนะฮะ มันเป็นแอ่งน้ำชุมชน ก้านไว้เข้าหมู่บ้านนะครับผม ใหญ่ๆเนี่ยก็ทำไว้เป็นช่วงเป็นช่วงในช่วงลึกที่สุดตรงนี้เลย นะครับตรงนี้คือแอ่งใหญ่ที่สุด ลึกต้องเด็กระวังนิดนึง แต่ถ้ามีผู้ใหญ่ดูแลอยู่ไม่มีปัญหาครับ นะครับเพราะว่ามัน มันเป็นแอ่งเหมาะสำหรับเล่นน้ำ ตรงนี้ อีกแอ่งหนึ่งนะครับก้านหินอยู่นิดนึง น้ำระดับสะเอว แล้วก็จะมีแอ่ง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 ไล่ขึ้นไปข้างบน ใครชอบแบบตื้นๆก็ นี่เลย ส่วนมากมากินข้าวเป็นครอบครัว โอเคอยู่นะครับ เรียกเมียมาทานข้าวมา มีปลาเสือด้วย ปลาค่อนข้างจะน้อยนะฮะ อาจจะโดน โดนรบกวนอะไรต่างเนี้ย น่าจะประมาณสักร้อยเมตรได้ มันจะมีเอ่งเล็กเอ่งน้อยเอ่งเล็กเอ่งน้อย อยู่เป็นระยะระยะ ถือว่าหน้าร้อนถือว่าคลายร้อนได้ อยากไปล้างรองเท้าก่อน ตั้งใจแล้วว่าไปนอน อ่างเก็บน้ำดินแดงที่ใกล้ๆกับอ่างเก็บน้ำกระทูนเพราะจะได้ชมบรรยากาศ ใหม่อีกชุดหนึ่งอย่างน้อยๆผมได้ได้บรรยากาศสองที่อ่ะเว้ย นี่หนึ่งที่กับตรงโน้นหนึ่งที่ ล้างรองเท้าก่อนครับ <laughs> ทรายทรายทั้งนั้น โอเค พูด ดีอ่ะรองเท้านี้ใส่ไปลุยนะครับ ล้างก็ง่ายแต่ผมไม่ได้ขัดเลยเลยนะ ตอนนี้ประมาณห้าโมงผมน่าจะถึงโน่นหกชั่วโมงกว่าๆ โดยประมาณนะครับชั่วโมงกว่าๆ